นะครับสัญญาณที่เก้าที่เราจะพูดกันในค่ำคืนนี้น่าจะได้ถึงแค่เก้า สิบเอาไว้สัปดาห์หน้านะครับสัญญาณที่เก้าคืออะไรพี่น้องตัวดาบะ ตัวดาบะ ดาบะคืออะไรพี่น้องคือสัตว์ สัตว์ตัวหนึ่ง ก่อนวันกิยามะฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้มีสัตว์ตัวหนึ่ง ผุดขึ้นมาจากใต้แผ่นดิน ผุดขึ้นมาจากใต้แผ่นดินเป็นอะไรอัลลอฮฺอาลัม ไม่ใช่ตัวยัสซาซะ ไม่ใช่ตัวยัสซาซะที่เราเรียนในหะดีษของท่านรอซูลที่พูดถึงดัจญาลน่ะที่ท่านตะมีมบัดดารีไปกับ บรรดาพวก อาหรับนาซอรออาหรับคริสเตียนสามสิบคน ที่เดินทางไปถึงเกาะเกาะหนึ่งใช่ไหมครับไปเจอตัวยัสซาซะที่มีขนทั้งตัวเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นหน้าตรงไหนเป็นบั้นท้ายตรงไหนเป็นมีแต่ขนปิดบังไปหมดเลยและพูดได้ด้วยตัวยัสซาซะตัวนั้น นะครับแต่ก่อนวันกิยามะฮ์จะมีดาบะมีสัตว์ตัวหนึ่งผุดขึ้นมาจากใต้แผ่นดินไม่ใช่ตัวยัสซาซะ แต่เป็นอะไรวัลลอฮุอาลัมแต่ให้รู้ว่าเป็นสัตว์ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าในกุรอานบอกว่าอะไรพี่น้องอัลลอฮฺบอกว่าอิซาวะกะอัลกอลุอะลัยฮิม และเมื่อถึงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงจัดการกับพวกเขา จะทรงจัดการกับมนุษย์ในในช่วงเวลานั้นในวันวันนั้น ในยุคสมัยนั้นอันเนื่องมาจากการที่พวกเขาฝ่าฝืนการที่พวกเขาผินหลังการที่พวกเขาไม่ศรัทธาไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามสัญญาณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อถึงเวลานั้นอัครจนาละฮุมเราจะให้ดาบะตังมินัลอัรสัตว์ตัวหนึ่งออกมาจากหน้าแผ่นดินมายังคนเหล่านั้นในยุคสมัยนั้น ตุกัลลิมุฮุมสัตว์ตัวนี้จะออกมามาทำไมตุกัลลิมุฮุมจะมาพูดกับคนในยุคสมัยนั้นแปลว่าอะไรสัตว์พูดได้เห็นไหมอายะนี้ก็เป็นอายะที่ยืนยันถึงว่าในยุคสมัยก่อนวันกิยามะฮ์สัตว์จะพูดได้แต่นี่ไปพูดถึงตัวดับบะแต่เราเคยเรียนหะดีษกันตอนสัญญาเล็กมาแล้วว่าก่อนวันกิยามะฮ์จะมีสัญญาเล็กว่าอะไรพี่น้องซีบาอุลอะไรพี่น้องตะกัลมุซิบะสัตว์นั้นจะพูดได้ในช่วงเป็นสัญญาณที่สำคัญก่อนวันกิยามะฮ์แต่นั่นเป็นสัญญาณเล็กแต่นี่เป็นสัญญาณใหญ่ตัวดับบะตัวนี้จะออกมาจากหน้าแผ่นดินจากใต้แผ่นดินและจะพูดกับมนุษย์พูดว่าอะไรกานูบิอายาตินาลายูกินูนอันนันนาสกานูบิอายาตินาลายูกินูนจะบอกว่าแท้ที่จริงมนุษย์นั้นพวกเขานั้นต่างไม่ศรัทธาไม่เชื่อมั่นต่อสัญญาณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ที่สำคัญจะเกิดขึ้นก่อนวันกิยามะฮ์แต่จะเกิดขึ้นตอนไหนล่ะจะเกิดขึ้นที่เรามั่นใจที่สุดเนี่ยจะมาดาบะเนี่ยจะมาหลังจากดัจญาลจะมาหลังจากท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามจะมาหลังจากยะยูจกับมะยูจแต่จะมาในช่วงระยะเวลาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดแผ่นดินสูบก่อนไม่รู้ว่าจะเกิดดาบะขึ้นก่อนหรือว่าดูคอนหรือว่ากลุ่มควันจะมาก่อนไม่รู้ว่าอะไรจะมาก่อนในช่วงเวลานี้นะครับเมื่อดาบะออกมาช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์มีแต่ความเสื่อมเสีย ฟาซาดจะมีแต่ความเสื่อมเสียทุกวันนี้มีแต่ความเสื่อมเสียใช่ไหม ใช่ไหมพี่น้องแต่อัลเลาะห์ตะอาลาส่งโรคมาตัวเดียวเนี่ย โคโรนาเนี่ยโควิดเนี่ยพี่น้องเห็นไหมที่ที่มันมีแต่ความเสื่อมเสียมีแต่ผับมีแต่บาร์มีแต่คนมีแต่ทำ ซีนามีแต่สุรามีแต่การพนันมีแต่สิ่งไม่ดีเนี่ย ทุกวันนี้เป็นยังไง แต่วันกิยามะห์เนี่ยความเสื่อมเสียจะเลวร้ายยิ่งกว่าคนในยุคสมัยนี้ นะครับวะตัรกุฮุมและในยุคสมัยนั้นคนในยุคสมัยนั้นจะละทิ้ง จะละทิ้งคำสั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปลี่ยนแปลงศาสนาของพระองค์เมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะส่ง ให้สัตว์ตัวนี้พูดขึ้นมาจากใต้แผ่นดินแล้วมันมาแล้วทำอะไรพี่น้องจะมาทำหน้าที่สองอย่างด้วยกัน อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ส่งมาแบบเปล่าประโยชน์นะแต่จะส่งมาทำหน้าที่ที่สำคัญสองอย่างประการที่หนึ่งมันจะมาพูดกับมนุษย์เหมือนที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกในอายะห์เมื่อสักครู่นี้หนึ่งมันจะมาพูดกับมนุษย์นะครับเหมือนในอายะห์เมื่อสักครู่นี้สองมันมาเพื่อที่จะมาบอกว่าตาคนนี้เป็นผู้ศรัทธา คนคนนี้เป็นคนกาเฟรเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาแต่ไม่ได้พูดอย่างเดียวนะ จะมาทำสัญลักษณ์ด้วย จะมาทำสัญลักษณ์ด้วยมีหะดีษบทหนึ่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากท่านนบีอุมามะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตัครุจุดดาบะฮ์ ท่านรอซูลบอกว่าตัวดาบะฮ์สัตว์ตัวเนี้ยมันจะปรากฏตัวออกมาก่อนวันกิยามะฮ์ฟาตาซิมุนนาซะอะลาคอรอตีมิฮิม พอมันออกมาแล้วเนี่ยมันจะมาทำสัญลักษณ์ที่จมูกของพวกเขา พี่น้องจำไว้นะมันจะมาทำสัญลักษณ์ที่คอรอตีมแปลว่าอะไรคุรตูมคุรตูมหมายถึงอะไรงวงช้างใช่ไหมคุรตูมคำว่าคุรตูมหมายถึงงวงช้างแต่ถ้าใช้คำว่าคุรตูมกับกับคนเนี่ยมันคือปลายจมูกที่ปลายจมูกเนี่ยสัตว์ตัวนี้มันจะมาทำสัญลักษณ์ที่ปลายจมูกของคนซุมมายุกมารูนะฟีกุมฮัตตายัชตะริยัรรจุลุนบะอีรอจนกระทั่งว่ามันทำสัญลักษณ์กับคนเป็นจำนวนมากทำไปทั่วเลยยุกมารูนแปลว่ายุกซีรูนทำกับคนจำนวนมากเลยนะครับในหมู่พวกท่าน นะครับ จนกระทั่งว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยไปซื้ออูฐตัวหนึ่งมาจากคนคนหนึ่ง แล้วชายคนนั้นก็ถามฟายากูลูมิมมานิสตาไรตะฮู มีคนคนหนึ่งใช่ไหมคนเนี้ยแต่คนเนี้ย ไปซื้ออูฐมาจากคนอีกคนหนึ่ง มีคนอีกคนมาเห็นก็ถามว่าคุณไปซื้ออูฐมาจากใครกันคนที่ไปซื้ออูฐมาบอกอิสตาไรตุฮูมินอาฮัดินมุคัตตอมีนฉันเนี่ยไปซื้ออูฐมาจากคนคนหนึ่งที่เขาถูกทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้ว แปลว่าอะไรแปลว่าคนในยุคสมัยนั้นจะถูกทำสัญลักษณ์อย่างเยอะอย่างอย่างแพร่หลายเลย และทำสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันไหมแตกต่างกันนะพี่น้องเพราะอะไรเพราะดาบะออกมาแล้วเนี่ยจะทำสัญลักษณ์กับผู้ศรัทธากับผู้ปฏิเสธศรัทธาไม่เหมือนกัน มันจะทำสัญลักษณ์ว่าคนคนไหนเป็นผู้ศรัทธาด้วยการที่ทำให้ใบหน้า ใบหน้าของผู้ศรัทธามีรัศมีเจิดจรัส คนที่เป็นผู้ศรัทธาในยุคสมัยที่ตัวดับบะปรากฏตัวเนี่ยหากว่าดับบะทำสัญสัญลักษณ์กับคนคนนั้นใบหน้าของเขาจะมีรัศมีที่เจิดจรัสเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าคนคนนี้มีอีมาน แต่ในขณะที่ผู้ปฏิเสธศรัทธาหรือคนกาเฟรนั้นจะถูกทำสัญลักษณ์ที่ปลายจมูกเป็นสัญลักษณ์ที่คนเห็นได้อย่างเด่นชัดบ่งบอกถึงการปฏิเสธศรัทธาของบรรดาคนเหล่านั้นฉะนั้นและท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอ่าอีกอีกนิดหนึ่งตัวดาบะออกมาจากไหนปรากฏตัวครั้งแรกที่ไหนจะออกมาจาก นครมักกะ จะออกมาจากนครมักกะนะครับฉะนั้นนี่เป็นสัญญาณใหญ่ทั้ง กี่ประการวันนี้เรา ทั้ง หกประการนะครับตั้งแต่อะไรตั้งแต่แผ่นดินสูบทั้งสามครั้งทางทิศตะวันออกของนครมะดีนะห์ทางทิศตะวันตกและเกิดขึ้นที่คาบสมุทรอาหรับและก็การปรากฏของดุคอนนะครับกลุ่มหมอกควันนะครับสามละสี่ห้าอะไรเมื่อกี้ตัวดาบะใช่ไหมครับแล้วก็ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกนั่นเองยังคงเหลือสัญญาณใหญ่อีกประการหนึ่งเดี๋ยวเราเก็บไว้ในสัปดาห์หน้าฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย ยังไม่เกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องศึกษาจะต้องเล่าเรียนศึกษาแล้วไม่ใช่ฟังแล้วพี่น้องก็ปล่อยออกไปก็ลืมไปแล้วจำแล้วจะต้องศรัทธาด้วยเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดอย่างแน่นอนฉะนั้นในเมื่อเราเชื่อแล้วจะเชื่อเนี่ยตรงตามกับที่เราเชื่ออยู่ตรงไหนพี่น้อง พี่น้องเชื่อใช่ไหมว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและพี่น้องจะปฏิบัติตรงตามกับความเชื่อเหล่านี้ได้ยังไง ปฏิบัติยังไงในเมื่อมันยังไม่เกิดขึ้น หากว่าเราไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เราเชื่อแสดงว่าอีหม่านยังไม่สมบูรณ์เพราะอีหม่านจะสมบูรณ์ต่อเมื่อเชื่อในหัวใจอย่างมั่นอย่างมั่นใจนะเชื่อแล้วพูดด้วยพูดตามความเชื่อและปฏิบัติด้วยแต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าเราจะปฏิบัติยังไงล่ะ หากว่าเราไม่ปฏิบัติอีหม่านไม่สมบูรณ์ใช่ไหมหากว่าเราจะปฏิบัติปฏิบัติแบบไหนก็ปฏิบัติด้วยกับการที่เชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเตรียมตัวให้พร้อม ปฏิบัติคุณงามความดีเตรียมตัวเองให้พร้อมทำคุณงามความดีให้มากๆระวังจากการกระทำความผิดเพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่าวันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ใช่ไหมฉะนั้นนี่แหละคือการปฏิบัติต่อสิ่งที่เราได้เรียนรู้และนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้น จำในสิ่งที่เราได้เรียนรู้อย่างดีที่สุดนะครับฟังแล้วเรียนรู้แล้วจะจำยังไงท่องไหมและท่องท่องท่องเดี๋ยวก็ลืมแต่หากว่าเราอยากจะจำและได้นานๆก็จะทำด้วยกับการปฏิบัตินั่นเองฟังแล้วเรียนรู้แล้วก็จะต้องนำไปปฏิบัติเมื่อนั้นแหละความรู้ที่เราได้เรียนมันก็จะถูกสะสมเก็บสะสมและจะยังถูกสะสมไว้ในสติปัญญาของเราไว้ในหัวใจของเราได้อย่างมั่นคงฉะนั้นแล้วจะเป็นน้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่เป็นสัญญาณใหญ่ทั้งทั้งทั้งเก้าประการที่เราได้เรียนรู้ไปฉะนั้นแล้วเราจะต้องนำกลับไปทบทวนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เตือนตัวเองเสมอ ว่าวันกิยามะห์ใกล้เข้ามาแล้วฉะนั้นหน้าที่ของเราคือการเตรียมตัวให้พร้อมปฏิบัติตัวศึกษาทำคุณงามความดีให้มากๆก่อนที่ชีวิตของเรานั้นจะต้องหมดลงจากโลกดุนยานี้นะครับฉะนั้นแล้วที่เหลือแต่เราไว้ค่อยเรียนกันในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นผู้ที่มั่นคงในการศึกษาและเราเรียนตลอดชีวิตของพวกเรานะครับและให้พวกเรานั้นมีชีวิตที่ยืนยาวบนการเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม